ค่ะพี่น้องค่ะแกงกระดูกหมูนะ <laughs> เอาแต่กระดูกเนาะ แกงอ่อม แกงอ่อมพริกแกงตำพอแตกๆคั่ว แบบไม่ใส่ น้ำมันนะคะ นู่นผักชีต้นหอมมะเขือที่ได้มาเมื่อวาน นี่ก็จะใส่ไปเลยอันนี้แค่กระดูกหมู เนื้อติดหน่อยๆนะคะ เราก็จะคั่วหมูให้สุกเนาะ นี่เลยนะคะหมูใส่พริกคั่วพอหอมนิดๆอันนี้น้ำล้างครกน้ำร้อนเลย ราดลงไป ปล่อยให้เขาเดือด ละอุหมูสุกก่อนถึงจะใส่ ผักนะคะทุกคนเอาแบบง่ายๆอยากกิน แกงอ่อมผักชีลาวมะเขือ สีพริกน่าจะเผ็ดอยู่นะ นะคะ ให้หมูสุกนิดนึง น้ำร้อนๆน้ำจุ๊ๆถ้วยเดียว กินคนเดียวเพราะมีแต่กระดูก เอาเนื้อให้ลูกเต้ากินนะคะ นี่พี่น้องเบิ่งสีสันเด้ เติมน้ำอีกนิดนึงน้ำร้อนไปเลยจะได้ไวๆ น้ำเดือดอยู่แล้วเนาะ ก็จะมาปรุงกันเลยค่ะ ปรุงก็ ไม่ยากนะคะ แซ่บนัว ยั่วๆ น้ำปลาร้าตามลงไป ถึง ไม่ต้องใส่น้ำปลา ทีนี้ก็จะเอามะเขือใส่ลงไปเคี่ยวกับหมูกระดูก ว่ามะเขือก็จะนานสุกเนาะ ดูเหมือนจะเยอะเพราะไม่เยอะนะคะเพราะว่าเป็นกระทะ เขาเรียกอะไรนะกระทะไอ้ก้นกว้าง เป็นกระทะก้นกว้างนะคะก็เลยแบนๆ ใส่แค่นี้มะเขือ แล้วรอมะเขือกับหมูสุกแล้วเราก็จะมาใส่ ผักจ้า จะเคี่ยวนานหน่อยเพราะเป็นกระดูกหมูเนาะ บอกเลยอร่อยแล้วถึงปลาร้าเค็มพอดี มานะคะใส่ไปเลย ผัก ต้นหอมผักชี แล้วก็ ใส่ข้าวคั่วตามลงไปเลยหอมๆนะคะแกงอ่อม ของแท้ นี่ แกงอ่อมของแท้ น้ำอุจุ กินคนเดียว หนึ่งถ้วย อาจจะเป็นพี่ยดาแย่งหน่อยนะคะ พร้อมตักเสิร์ฟจ้าพี่น้องค่ะ นี่ โอ้โห ต้นหอมต้นนี้ <laughs> แค่สุกนะคะสำหรับต้นหอมเนาะไม่นาน นี่ อุ้ยเสียดายมีข้าวเหนียวค่ะ อร่อยเลยค่ะ